หลายเอ้ย อ่ากินเข้าไปหลายๆลูกหลานสิได้ฟื้นเร็วๆนะครับสิได้ กลับมามีชีวิตชีวาแบบเก่านะครับแล้วก็ที่เป็นที่รักของ อ่าคนในบ้าน สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบมาพ้อกับทีมงานร้านก.เจริญทรัพย์นะครับมื้อนี้เอาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า นะครับช่วงนี้นะครับมีพี่ๆน้องๆนะครับ ของผมนะครับที่เลี้ยงงัวอยู่นะครับมาโทรมาสอบถามว่าเอ๊ะงัวที่ป่วยนะครับมันบ่กินหญ้ามันบ่กินอาหารเนี่ยนะครับ เอ่อเขาสิมีวิธีการเฮ็ดอีหยังดีนะครับเพราะว่า เอ่อ ยาดีๆก็ฉีดไปแล้ว นะครับมีหยังดีๆก็หามาให้แล้วแต่ว่า ก็บ่กินอาหารมาสามมื้อสี่มื้อแล้วนะครับเขาสิเฮ็ดจังไดดีนะครับมื้อนี้ผมก็เลยสิเอาเรื่องราวดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับเพราะว่าถ้าในระหว่างที่เขารอคอยงัวเขาฟื้นขึ้นมาจากการเจ็บป่วยนั่นนะครับ ถ้าเกิดบ่กินอหย่างเลย นะครับแน่นอนล่ะโอกาสรอดมันหน่อย เพราะฉะนั้นมื้อนี้ สิพาพี่น้องนะครับมาทำการ ป้อนหญ้างัว นะครับในภาวะที่ว่างัวเจ็บป่วย นะครับในภาวะที่ว่างัวให้ยาไปแล้ว บ่อยากกินอาหารเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเฮาสิป้อนแบบใด นะครับ เดี๋ยวก่อนสิ ไปป้อนหญ้างัวนั่นนะครับเดี๋ยวผมพอไปเห็นแปลงหญ้างามๆของพี่สาวปลูกไว้เดี๋ยวสิพาไปเอาหญ้างามๆสิเอาหญ้าประเภทใดดีนะครับสำหรับการมาป้อนงัวในภาวะที่ว่า งัวบ่ค่อยอยากกินอาหาร เดี๋ยวครับเขาไปหาหญ้างามๆหญ้าดีๆ นะครับมาป้อนมันดีกว่านะครับ ครับพี่น้องครับนะครับผมก็มาพ้อต้นหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ งามพอดีนะครับซึ่ง หญ้าตัวนี้นะที่เห็นอยู่อยู่ตัวนี้จะเป็นเนเปียนะครับเนเปีย สายพันธุ์ยังก่อนไทยเคลื่อนเนาะ เนเปียไทยเคลื่อนงามพอดีนะครับซึ่งเป็นหญ้าที่ผมว่า น่าสิเหมาะกับพวกงัวป่วย นะครับโดยเฉพาะงัว ที่กำลังพัก หมายถึงว่ากำลังป่วยนี่แหละหญ้าบ่กิน นะครับ ซึ่ง คันหญ้าบ่กินเนี่ยโอกาสที่มันสิสุดสิโทรมลงมันก็มีหลายเพราะฉะนั้นเราเขาก็เลยสิต้องหาหญ้าดีๆไปให้มันกินหญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าที่มันมีคุณค่าทางอาหารสูงๆนะครับจังตัวนี้ก็คือหญ้าเนเปียไทยเขื่อนเนาะนะครับหรือถ้าเกิดผู้ใดบ่มีก็เอาหญ้าอ่ะ อาจารย์แนะนำด้วยหญ้าอย่างตัวนั้น หญ้าตัวนั้นเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับพี่น้อง นะครับซึ่งหญ้าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ คุณค่าทางอาหารสูงเนาะ ปลูกง่ายน้ำ นะครับอันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล นะครับต้นอวบน้ำ แล้วก็ เยื่อใยสูงแล้วก็อีกอันนึงนะครับหญ้าอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าบ้านเฮาก็สิมีกันอยู่แล้วอันนี้หญ้าหญ้า ไอ้หญ้ากินนี่สีม่วงอ่ะกินนี่สีม่วงมาเบิ่งกินนี่สีม่วงตัวนี้ก็สิเหมาะกับพวกงัวป่วยให้กัน นะครับ อ่าซึ่งผมที่มาเลือกเอาหญ้าพวกนี้เพราะว่ามันมันป้อนง่ายนะเดี๋ยวสินี่อันนี้หญ้ากินนี่สีม่วง นะครับพวกนี้สิมักห่มเด้อนะครับหญ้าพวกนี้สิมักห่ม อ่าขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับเพราะถ้าเมล็ดเกิดมาแล้วเราก็สามารถเอาถอนไปปักดำได้ขยายพันธุ์ได้นะครับอันนี้กินดีสีม่วง นะครับหญ้าพวกนี้เนี่ย เวลาพวกสัตว์ป่วยนะครับเพราะว่าสิเป็นงัวน้อยงัวใหญ่ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันบ่กินอาหารเนี่ย เขาสามารถเอาหญ้าพวกนี้ไปป้อนให้เขากิน ครับสิเลือกเอาเอาส่วนที่ว่าป้อนง่ายๆนะครับ เอางามๆไปเลยเพราะว่า ขันคือบอกง่ายว่าก็คือคนป่วยเนาะคนป่วยเวลายิ่งกินอาหารได้หน่อยคนที่กินอาหารที่ดีๆ กินง่ายๆนะครับ คุณค่าทางอาหารสูงๆอันนี้เป็นสิ่งที่เขาควรที่เอาไปป้อนให้งัวกินนะครับ อ่ะ เอาละมา เมื่อเขาได้หญ้างามแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปป้อน ป้อนหญ้าให้งัวเบิ้งนะครับให้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่าถ้าเกิดว่างัวป่วยเนี่ยถ้าเกิดว่าสิเกี่ยวหญ้าไปแล้วเดี๋ยวไปวางให้มันกินซื่อๆเนี่ยมันบ่กินดอกเพราะมันก็คือจังคนป่วยนะมันจะบ่มีความอยากกินอาหาร เมื่อบ่มีความอยากกินอาหาร ถ้าเกิดว่าอาหารสิดีขนาดใดก็แล้วแต่ ไปวางไว้งัวบ่กินเพราะงัวบ่กินร่างกายก็สิทรุดโทรมลง ป่วยลงแล้วก็มีโอกาส ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผมอยากมาแนะนำพี่น้องมื้อนี้ก็คือการป้อนหญ้า นะครับ การเป็นคนก็คือหยอดข้าวต้ม เมื่อได้หญ้าเข้าไปกระเพาะอาหารได้ทำงาน ร่างกายร่างกายของงัวก็จะได้สารอาหาร โอกาสฟื้นโอกาสรอดสิหลายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นสิ่งจำเป็น จังที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านะครับงัวน้อยตัวนี้นะครับอายุอยู่ที่สามเดือนนะครับป่วยเป็นโรค lumpy skin นะครับเป็นงัวของพี่สาวผมนี่แหละนะครับซึ่งงัวตัวนี้เนี่ยป่วยมาได้ประมาณจักนาทีอยู่ประมาณเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับซึ่ง ช่วงนี้เนี่ย เขาจะบ่กินอาหารสังเกตว่าเขาเอาหญ้างามๆบางทีกับบ่กิน นะครับหญ้าที่งามปานใดกับบ่กินนะครับ เวลาสัตว์ป่วยบ่ต่างจากคนป่วยเลย นะครับเขาจะบ่มีความสนใจอยากกินอาหารเมื่อบ่มีความสนใจอยากกินอาหารถ้าเกิดว่าเขาปล่อยไปแบบนี้ แน่นอนล่ะสิบ่เป็นผลดีกับสุขภาพของงัวเลยนะครับหลายๆคนนะครับที่มาหวังเพียงแต่ว่า งัวป่วยนั่นนะครับ มียาดีๆยังเอามาฉีดมียาดีๆยังเอามากิน นะครับสารน้ำน้ำเกลือเอามาเข้าซึ่งเขาสิมาอาศัยแต่เรื่องพวกนี้ซึ่งอาจจะบ่เป็นผลดีกับงัวเลยนะครับ การที่เสียให้งัวมันฟื้น นะครับเจ้าของควรสิดูแลในระหว่างที่ให้ยาดีๆไปแล้วนะครับให้น้ำเกลือดีๆไปแล้วในระหว่างที่รอคอย นะครับให้มันฟื้นควรที่มีการป้อนอาหารเข้าไป นะครับเพื่อสิเฮ็ดให้การฟื้นของเขานั้นเร็วขึ้นมีคุณภาพขึ้น นะครับ เดี๋ยวสิพาพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับว่ามันเฮ็ดจังไดล่ะสิป้อนหญ้างัวนะครับเนี่ยหญ้ายังงามเชียบ่กิน อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ งัวควรสิอ่าเวลาป้อนบ่ต้องใจร้อนเด้อนะครับเจ้าของงัวควรสิป้อนเอาทีละเอาทีละเส้นทีละ ค่อยๆป้อน นะครับเขาเห็นสิเห็นบ่สิบ่ค่อยกินบ่มีความสนใจอยากกินเลย อ่ะบัดนี้เขามาเบิ่งวิธีการป้อนกันนะครับ ค่อยๆหักเข้าไปนะครับ อ่านี่คือการป้อนหญ้าของงัวนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนก็คือหยอดน้ำข้าวต้มอ่ะ เมื่อหยอดน้ำข้าวต้มถามว่า ข้าวต้มได้ ได้รับเข้าไปในร่างกายแน่นอนล่ะมันต้องเป็นผลดีหลายกว่าผลเสียนะครับของที่กินเข้าไปเนี่ย เนี่ยเขาก็คอยสอดข้างๆปากเข้าไป นะครับ เห็นปะ นี่คือการป้อนหญ้า พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับเวลาสัตว์ป่วยนะครับอย่ามานั่งรอคอยตั้งแต่ความช่วยเหลือจากหมออย่างเดียว นะครับหมอบางทีเพิ่นงานกันหลายนะครับ พี่น้องเกษตรกรคนที่ซอยแต่ของน้ำในระหว่างที่รอเพิ่นมารักษา นะครับแม้นที่รักษาไปแล้วอาการบ่ทันได้ดีขึ้น การป้อนอาหารเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ อาหารหลักของงัวก็คือหญ้าเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งสำคัญของพวกอาหารคนอาหารเม็ดนะครับงัวป่วยเพราะว่าพวกนี้มันสิส่งผล ส่งผลดีในเรื่องของการย่อยอาหารการทำงานของระบบย่อยอาหารภายในเน้นเป็นพวกหญ้าสดเป็นหลัก นะครับ เขาห่อข้าง นะข้างๆปาก นะครับ ข้างๆปากแล้วก็ค่อยแง่เข้าไปนะครับแง่เข้าไปข้างๆแบบนี้เลยเพราะต้องใจห้อนใส่เทหลายนะครับเอาใส่เทละก้านนะฮะนี่ อ่าเนี่ย อ่าค่อยๆแง่เข้าไปแง่เข้าไปเนี่ย การดูแลสัตว์ป่วยงัวน้อยงัวใหญ่เฮ็ดด้วยกัน ส่วนมากส่วนมากแล้วนะครับงัวน้อยที่มันป่วยที่มันนอนซมเนี่ยส่วนมากก็คือสิมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจน้ำนะครับมีขี้มูกไหลนะครับซึ่งสิส่งผลต่อการหายใจนะครับโดยเฉพาะงัวที่อ่างัวน้อยที่ที่เป็นโรค lumpy skin เนี่ยนะครับเขาที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหายใจบ่สะดวกนะครับมีขี้มูกเขากะอาจจะต้องเช็ดน้ำมูกน้ำนะครับป้อนป้อนหญ้านะฮะมันที่ได้ มันที่ได้หายใจสะดวกกินหญ้าได้ง่ายนะครับเช็ดจมูกออกเรียบร้อยนะฮะ อ่าเช็ดเรียบร้อยนะครับ เขาก็จังมาป้อนหญ้ามันนะฮะ ลุกละ เริ่มเริ่มป้อนหญ้าได้ประมาณกำสองกำก็เริ่มมีแห้งลุกขึ้น นะครับซึ่งก็ถือว่ากระเพาะอาหารเขา ทำงานได้ดีแล้วก็ สุขภาพก็ยังดีอยู่นะครับแต่ ถึงแม้ว่ามันลุกได้นะครับแต่ว่าความอยากกินอาหารมันยังหน่อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยต้องป้อนหญ้าเพิ่มนะครับเพื่อที่ให้อย่างหน่อยๆถามว่างัวโตขนาดเนี้ย กินหญ้า การป้อนควรที่ป้อนหญ้าหลายปานใดนะครับประมาณนี้เนาะประมาณอย่างหน่อยๆอ่ะผมว่านะกำนี้ต้องหมดนะครับแต่ละมือค่อยๆป้อนทีละน้อยๆแต่บ่อยๆครั้งให้มันหมด นะครับ ค่อยๆเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ค่อยๆป้อนนะครับกินไปเรื่อยๆเพราะว่าคันคันที่เขากินเองเขาบ่กิน นะครับเขาต้องค่อยๆป้อนนะครับน้อยๆแต่บ่อยๆครั้งนะครับ นะครับแล้วกา ตัวของเขานะครับก็ที่ ดีขึ้นมานะครับอันนี้คือจากที่ ประสบการณ์ที่ผมได้ เบิ่งงัวของเจ้าของอยู่ในฟาร์มนะครับผมก็ถือว่าเฮ็ดแบบนี้ล่ะซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงงัวนั่นนะครับควรสิ เรียนรู้วิธีการป้อนหญ้าไว้จักหน่อยหนึ่งนะครับ มันเฮ็ดให้งัวที่น้องพี่น้องที่มันป่วยอยู่นั่นนะครับมันสิได้ดีวันดีขึ้นขึ้นมานะครับ นี่เลย สรุปแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับสิ่งที่พี่ๆน้องๆหลายๆคนอยากรู้ว่ายาที่ดีที่สุดหลังจากเขาได้รักษางัวป่วยมาแล้วนะครับระหว่างที่รอให้ร่างกายเขาฟื้นนั่นยาบำรุงที่ดีที่สุด ผมเห็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะนั่นก็คือ หญ้าสดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่า ราคาถูก นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่างัวน้อย นะครับเขายังกินนมอยู่นะครับเขาป่วยเขารอการฟื้น นมแม่บ่เพียงพอ สามารถหาซื้อนมแพะกระป๋องสำเร็จรูป นะครับมาให้เขากินน้ำได้ นะครับแล้วบัดนี้ ถ้าเกิดว่างัวตัวไหนที่มันอ่ามีอายุคือยังงัวตัวเมื่อกี้นะสามเดือนที่เดือนกันแล้วป้อนยาสดเข้าไป นะครับพี่น้องก็เห็นคำตอบแล้วเนาะว่ายาบำรุงที่ดีที่สุดที่ถูกที่สุด คืออย่าง นะครับเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้ผมอยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่ให้คนอื่นๆนะครับที่เพิ่นยังมีข้อสงสัยอยู่นั่นนะครับได้เอาไปลองปฏิบัติกัน นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่ผมเฮ็ดในมือนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆคน นะครับอย่าลืมนะครับ สาระดีๆแบบนี้สิมีให้พี่น้องใหม่ในมือต่อไปนะครับให้กดกระดิ่งติดตามเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ